โดนครับ16 กรัม ไม่รู้โดนอะไร ครับ งัดไม่เข้าอีกแล้ว ครับ16 กรัมนะครับ16 กรัม ไม้ อะไรหนอ สโดหรือเปล่า งัดไม่ขึ้นเลย ยัง มองหาสายไม่เห็นเลย ครับนี่ สโดแหละ รู้สึกแปลกๆขอให้เป็นไอ้ขาวทีแล้วกัน โอ้ไอ้ขาวครับโอ้ยไอ้ขาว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  ขาวครับ ไอ้ขาวนะครับ ล่อ16 กรัม เอา gripper หาย ตกหายไหนเนี่ย ครับ ไอ้ขาวนะครับ ไปอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้ว นะครับ เดินครับ ขาวนะครับ ตัวสวย ตัวสวยเลย นะครับ ขาวตัวสวย16 กรัม ต้องลงครับ ครับ ปั๊ม ดูก่อนนะครับ ขาวตัวสวย ครับ โอ้โห โอ้โห อยู่ครับอยู่ มา ขาวตัวสวยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ16 กรัมครับผม เต็มคางนะครับ ตัวนี้ต้องมี2บวกนะครับ เต็มคางนะครับผม นี่ครับผมโอเค ดูเรื่องกระเบื้องแตกนะครับผม